สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ชั่งตวงวัดนะครับสำหรับทำอาหารต่างๆเบื้องต้นก็มาดูกันเลยนะครับตัวแรกที่จะแนะนำก็จะเป็นตัวเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะครับก็สามารถจะทำให้เราทำอาหารได้สะดวกขึ้นนะครับในการชั่งตวงวัดหรือการสร้างสูตรอาหารใหม่ๆนะครับแบบดิจิตอลก็สะดวกแล้วก็ช่วยได้มากนะครับมีทั้งแบบราคาย่อมเยาก็มีนะครับหรือว่า ราคา สูงก็อยู่ที่ ต้นทุนแล้วก็แต่ละท่านจะเลือกใช้กันนะครับอันนี้ก็แนะนำอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัวแบบทั่วไปนะครับแบบธรรมดาทั่วไปเป็นแบบเครื่องชั่งแบบเข็มนะครับก็ตัวนี้ก็ไม่แพงมากครับมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปนะครับอย่างน้อยๆคนมีติดครัวติดบ้านไว้สักแบบหนึ่งนะครับ ในการทำงานก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช้อนนะครับ ช้อนสำหรับชั่งตวงวัด ก็มีหลากหลายขนาดนะครับอันนี้ผมแนะนำมาให้ดูแบบที่ ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันนะครับก็มี ครึ่งช้อนชานะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หนึ่งช้อนชาแล้วก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ในการทำอาหารก็จะใช้ พวก ช้อนต่างๆเหล่านี้ในการชั่งตวงวัดนะครับเพื่อที่จะ เราสามารถกำหนดสูตรหรือเรซิพีได้เป็นมาตรฐานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกถ้วยตวงนะครับ ถ้วยตวงก็มีหลากหลายรูปแบบเลือกใช้ได้แบบพลาสติกก็มีนะครับก็ราคาย่อมเยาแบบสแตนเลสก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้กันนะครับ ก็มีขนาดเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เอาไว้ชั่งพวกเป็นพวกแป้งนะครับ แต่ก็สามารถประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้นะครับแป้งน้ำตาลสิ่งที่เป็นผงต่างๆนะครับ วิธีการใช้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเป็นตัวดิจิตอลแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่าง ก็เราเปิดเครื่องมา แล้วก็ชั่งลงไป ตัว ถ้วยสแตนเลสเนี่ยก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้ากรัมนะครับ เราก็ กดตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เพื่อให้ น้ำหนักกลายเป็นศูนย์นะครับเวลาเราชั่งอะไรก็จะสามารถชั่งได้สะดวกอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับซีรีส์นี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนการทำข้าวผัด ก็จะมีแครอทเป็นส่วนผสมประมาณสิบห้ากรัมนะครับก็จะให้ดูตัวอย่าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสิบห้ากรัม อันนี้รวมถ้วยแล้วเอ่อไม่รวมถ้วยนะครับเพราะเมื่อกี้เราตัดน้ำหนักของถ้วยออกไปแล้ว วิธีการก็จะเป็นประมาณนี้ในการทำสูตรอาหารสร้างสูตรอาหารต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของแตง แตงร้านนะครับอยู่ ห้าสิบกรัมด้วย อันนี้ก็ แตงกวาที่เราจะใส่ข้างข้าวผัดนะครับ ก็ให้ดูว่าผมจะใช้สูตร วางข้างคู่กับข้าวผัดเนี่ยประมาณห้าสิบกรัมก็จะให้ดูว่า ชั่งจริงนะห้าสิบกรัมจะได้ประมาณนี้เวลาทำข้าวผัดต่างๆเนี่ยเราจะได้เห็นทิศทางแล้วก็เห็นรูปลักษณ์ลักษณะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็แนะนำประมาณเท่านี้นะครับ
ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับ และเดี๋ยวมาพบกับซีรีส์ข้าวผัดกันนะครับในวิดีโอต่อๆไปครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ